ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับพ่อของน้องกวิน หรือคุณกรณ์ ณรงค์เดชมาอัปเดตให้ FC ทุกคนได้รับทราบกันค่ะ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้คุณกรณ์ ณรงค์เดชก็เพิ่งได้รับรางวัล Best Luxury Condominium Project Thailand 2021 สำหรับโปรเจกต์เทสสาทร 12 จากเวทีระดับโลก International Finance Award 2021 ที่จัดขึ้นโดยนิตยสารด้านธุรกิจและการเงินชั้นนำของประเทศอังกฤษค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคุณพ่อที่เก่งและน่าชื่นชมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของโปรเจกต์นี้พร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วเราก็มีเซตภาพน่ารักน่ารักของน้องกวินมาฝากให้ FC ทุกคนหายคิดถึงกันด้วยค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ